ทริปนี้เป็นทริปแรกของ Herbx Global เป็นทริปที่ ดีมากๆ อยากจะเชิญชวน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้มาร่วมเรียนรู้ว่า Herbx Global คืออะไร วันนี้แค่การเริ่มต้นค่ะ
วันนี้ประทับใจอย่างมากนะคะ ได้มีความสุขสนุกสนานแล้วก็ที่สำคัญโอ้โหอิ่มแปร่อย่างสุดๆเลยค่ะ
กินหรูอยู่แพงไม่เสียตังค์มีอยู่จริง
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีโอกาสได้เข้ามา ดินเนอร์ที่ ร่วมกับบริษัท Herbx Global
อยากจะชวนเพื่อนๆที่ยังที่ยังไม่ผ่านโปรนี้ที่กำลังมองอยู่ แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจ ตัดสินใจเถอะนะคะ มาอยู่กับเรามาอยู่กับครอบครัว HerbX
ความประทับใจที่ตึกใบหยกวันนี้นะ หลายคนที่เกิดในประเทศไทย ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดื่มด่ำบรรยากาศ ในแบบของ มีเวลามีเพื่อนมีสังคมแบบนี้เลย
ได้สุขภาพได้เงิน แล้วก็ได้เที่ยวกินหรูอยู่สบายสไตล์ HerbX วันนี้ขอเชิญทุกท่านเข้ามาเป็นครอบครัว HerbX กับเรานะคะ
อยากเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านค่ะที่มีความฝันที่มีแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต และต้องการประสบความสำเร็จ วันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว HerbX Global ไปด้วยกันนะคะทริปหน้าห้ามพลาดนะคะ เราจะพบกันที่ความสำเร็จทุกๆทริปกับ HerbX Global เลยค่ะ
ดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ทุกๆท่านติดทริปสุดหรูแบบนี้นะคะ HerbX Global ของเรามีระบบออนไลน์ขยายไปทั่วโลกเลยค่ะ รับรองทุกท่านเข้ามาแล้วไม่ผิดหวัง
วันนี้นะครับพวกเรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีเป้าหมาย อยากจะสร้างชีวิตด้วยกันนะครับบ้านหลังนี้ที่ชื่อว่า HerbX Global ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ หวังว่าทริปหน้าเราจะเจอกันนะครับ
เราเริ่มต้นแล้วนะคะในการที่จะนำพาทุกๆท่านนะคะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย ล้านนะคะเป็นเป้าหมายแรกที่เราจะนำพาทุกๆคนนะคะไปสู่เป้าหมายด้วยกัน
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ที่ได้มีโอกาสได้ฟังคลิปนี้นะฮะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวของ HerbX HerbX Global ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ตอนนี้เราอยู่ที่
ใบหยก